ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาดูโครงการใหม่ล่าสุดในถนนลาซานหรือว่าสุขุมวิท 105 ค่ะ เป็นคอนโดมิเนียมที่ชื่อว่า The เอ็กเซล Groove ค่ะ ซึ่งถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ถือว่าเป็น เอ็กเซล ที่ 5 แล้วสำหรับในโซนลาซานแบริ่งตรงนี้ และทำเลที่ตั้งของ The เอ็กเซล Groove เที่ยวนี้ก็ดีมากๆค่ะ เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่ลาซานเลยในช่วงประมาณลาซาน 52 ซึ่งถ้าวัดระยะจากหน้าโครงการไปถึงโรงเรียนลาซานเนี่ยห่างประมาณ 300 เมตร แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งด้านโน้นก็ห่างจากถนนศรีนครินทร์ 800 เมตร ซึ่งในอนาคตถนนศรีนครินทร์นะคะกำลังจะมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงคาดว่าจะได้ก่อสร้างภายในปีนี้เลย แล้วก็ไปแล้วเสร็จในปี 2563 ค่ะ โอ้โห น่าสนใจนะคะตรงนี้เพราะว่าต้นซอยก็มี BTS ท้ายซอยก็มีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วบริเวณใกล้เคียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ โรงเรียนชื่อดัง แถวนี้มีมากมายหลายแห่งเลยทีเดียว เข้าไปดูโครงการกันค่ะ สำหรับภาพรวมของ The เอ็กเซล Groove นะคะ จะมีพื้นที่โครงการอยู่ทั้งหมด 7 ไร่กว่านะคะ แล้วก็เขาจะก่อสร้างเป็นอาคารคอนโดมิเนียม low rise 8 ชั้นจำนวน 5 อาคาร โดยในส่วนของการก่อสร้างเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 เฟสค่ะ เฟสแรกจะมีอยู่ 1 อาคาร ส่วนเฟสที่ 2 และเฟสที่ 3 ก็จะมีอีกเฟสละ 2 อาคาร และในส่วนของ Facility นะคะ ก็จะแยกเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนค่ะ ก็คือมี 3 สระว่ายน้ำแล้วก็ 3 fitness room มาดูรูปลักษณ์ของอาคารกันบ้างค่ะ นี่คือโมเดลภาพจำลองของโครงการในเฟสที่ 1 นะคะ ก็จะมีอยู่ 1 อาคารจำนวนยูนิตทั้งหมด 182 ยูนิตสำหรับตึกนี้ตึกเดียวนะคะ โดยรูปทรงเนี่ยก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ ใช้โทนสีที่เรียบง่ายค่ะ แต่ว่ายังมีลูกเล่นในส่วนของ facade ก็คือผนังของอาคารบางส่วนก็จะยื่นออกมา บางส่วนก็จะยุบเข้าไปทำให้ดูมีมิติมากขึ้น โดยแบบห้องจะมีอยู่แบบเดียวนะคะ ก็คือ one bedroom แต่ว่ามีหลายขนาดให้เลือกตั้งแต่ 25 27 แล้วก็ 30 ตารางเมตร เข้าไปดูห้องตัวอย่างกันค่ะ วันนี้พาคุณมาดูในห้องแบบ one bedroom ที่เล็กที่สุดค่ะ นั่นก็คือ 25 ตารางเมตร และเงื่อนไขการขายของที่นี่ก็คือ fully furnished เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ทั้งลอยตัวแล้วก็ built in ทั้งหมดที่เห็นในห้องตัวอย่างโครงการเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย คุณจะได้ดูเลยว่าห้องขนาดนี้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้จะสามารถรองรับการใช้ชีวิตของคุณได้หรือเปล่า เริ่มตั้งแต่ living เลยค่ะ ได้โซฟา 2 ที่นั่งแบบนี้นะคะ มีชั้นวางทีวี มีตู้แขวน ซึ่งระยะเนี่ยห่าง 2 เมตรกว่าๆเนี่ยวางทีวี 40-50 นิ้วได้อย่างสบายเลยทีเดียว และส่วนที่ถัดเข้ามาค่ะก็จะเป็นส่วนของห้องนอนซึ่งก็สามารถกั้นให้เป็นสัดส่วนได้ด้วยประตูบานสไลด์แบบนี้ค่ะอยากมีความเป็นส่วนตัวก็ปิดซะเฟอร์นิเจอร์ของห้องนอนนะคะก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าซึ่งทำได้ดีมากค่ะเพราะว่าฝังเข้าไปในผนังรวมทั้ง air condition ด้วยอันนี้โครงการก็จัดให้และในส่วนของห้องนอนจะเห็นว่าผนังเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ อีกส่วนหนึ่งค่ะอีกด้านหนึ่งจะเป็นส่วนของพื้นที่บริการค่ะเป็นส่วนของห้องน้ำจะเห็นว่าเขากั้นพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งกระจก temper ได้แบบนี้เลยนะคะใช้สอยได้สบายค่ะแล้วก็ตรงอ่างล้างหน้าก็จะมีลิ้นชักเอาไว้ให้ด้วยเก็บของได้เยอะขึ้นค่ะ ถัดมาบริเวณนี้ ก็คือบริเวณของห้องครัวหรือว่า kitchen นั่นเองที่โครงการเตรียมไว้ให้ก็คือชุดครัวตรงนี้นะคะแต่ว่ายกเว้นเตาไฟฟ้าแล้วก็ hood ดูดควันอันนี้ต้องหามาใส่เอาเองโต๊ะอาหารอันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ห้องมาตรฐานแสดงว่าจัดให้ด้านนี้เป็นระเบียงค่ะนี่ เปิดออกมา ดิ เอ็กเซล กรูฟ อยู่ในทำเลที่น่าสนใจนะคะแล้วก็รูปแบบโครงการเงื่อนไขการขายราคาเฉลี่ยของเขาเนี่ย 50,000 กว่าบาทต่อตารางเมตรถือว่าหาได้ไม่ง่ายนะคะในโซนของลาซานแบริ่งเพราะฉะนั้นต้องรีบเข้ามาดูค่ะแต่ว่าไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะเพราะว่าที่นี่จะเปิดให้จองแค่ 2 วันเท่านั้น 28 แล้วก็ 29 พฤษภาคมคุณเข้ามาดูห้องตัวอย่างก่อนค่ะที่ Sales Gallery มีให้ดูครบทุกขนาดเลยเข้ามาดูแล้วค่อยคิดค่อยๆตัดสินใจแล้ววันที่ 28 29 พฤษภาคมเจอกัน ดิ เอ็กเซล กรูฟ คอนโด ลาซาน 52 ขอบคุณมากๆค่ะ